แม่แม่จ้าเป็นจังใดนะคะวันนี้วันที่29เนาะวันเกิดน้องยูริฉลองวันเกิดน้องยูรินะคะโอ้ยพลัง129 บาทตอนนี้กำลังจะถึงพันแล้วนะตีก็เป็นแสนกว่าแล้วสำหรับ บัตรพลังรัก สนับสนุน โตเกียวนะคะผยบแล้วก็ลูกๆโตเกียวเนาะ ได้เกือบจะพันแล้วกำลังวิ่งอยู่รัวๆพี่น้องอ่ะเมื่อคืนนะคะ ในความรู้สึกเมื่อวานเนาะจากเล่ายายจ๋าที่เขียนไว้บอกตรงๆไม่ว่าลูกใครในโลกออนไลน์ ในมุมมองชมเด็กๆมันเป็นธรรมชาติของเขาเด็กมีความสุข พูดความรู้สึกออกจากใจในสิ่งที่เขาอยู่เขาผูกพันเขารักนะคะไม่ว่าอยู่กับแม่หรืออยู่กับพ่อนั่นคือความโหยหาของเขาและณขณะมีความสุขมันเป็นเวลาสั้นๆพอหวนกลับมา ลูกเรียกร้องอยากจะเที่ยวต่อกำลังสนุกกำลังเพลินมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่เรียกว่า หยิบยกมาเป็นประเด็นเอามาเล่าถึงความรู้สึกที่ทุกวินาทีนะเด็กๆมีความสุขมีรอยยิ้มสัมผัสการดูแลของพ่อเนาะอันนี้คือหัวใจเราไม่ได้ติใครเพราะเขาอยู่กับแม่เขาก็มีความสุขแต่ทีนี้เวลาที่แบบว่า อยู่น่ะมันน้อยเข้าใจปะความ ทุกคนต้องทำงานแม่ก็ต้องทำงานพ่อก็ต้องทำงานและเขาปัจจัยก็ต้องอยู่กับพี่เลี้ยงเนาะกับป้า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 ก็คือเลี้ยงด้วยความรักก็เช่นกันแต่ความอบอุ่นบอกเลยเขาก็จะแตกต่างไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เด็ก มีความสุขอยู่แล้วสุดท้ายต้องมาแยกความรู้สึกตรงนี้บอกตรงๆเลยนะยายจ๋าเนี่ยสัมผัสทุกครั้งเวลาน้องปวินมาอยู่กับแม่เวลาจะไปส่งทีเนี่ยเขาไม่อยากไปเพราะเขากำลังสนุกและมีความสุขเนาะในจุดปัจจัยตอนกำลังจะแยกจากกันเนี่ยนะหัวใจพ่อเนี่ยเจ็บปวด หัวใจพ่อเนี่ยเจ็บปวดหัวใจยายมองแท้ๆก็ยังเจ็บปวดแทนนี่คือความรู้สึกเดียวกันนะคะมันก็จะแตกต่างกับคนอยู่ประจำเหมือนยาดาเวลาไปอยู่กับย่าเข้าไปแป๊บๆเดี๋ยวเขาก็กลับมาส่วนมากอยู่กับเรานะความอบอุ่นทางแม่เนี่ยเต็มที่อยู่แล้วทางป้าเลี้ยงเต็มที่อยู่แล้วเพราะมีเวลาเยอะกว่าเพราะเป็นหลักเป็นฐานก็ขอบคุณ นะคะก็ขอบคุณเนาะเพราะเราเป็นย่าก็ต้องคิดถึงความเป็นจริงลูกเรามีเวลาเล็กน้อยในช่วงระหว่างกำลังตั้งตัวและเวลาเล็กน้อยของเขาเวลาเขาเอาลูกมาเขาก็อยู่ทุกวินาทีทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ เขาเรียกความผูกพันแล้วเด็กๆอ่ะความรักความผูกพันสายเลือด อยู่ในข้างเขาอ่ะนะแล้วมันเป็นความสุขขนาดเจ้าตัวเล็กไม่มีอ้อนเลยยิ้มยิ้มทุกสถานการณ์นะคะตอนมาส่งอ่ะเล็กตัวเล็กอ่ะเขายังไม่ รู้จะคิดอะไรเนาะอันนี้ก็คือสดใสใสจริงๆแต่ว่าลูกสาวเนี่ยกำลังเริ่มรู้คิด นะคะอันนี้คือหัวใจเด็กเขารู้แล้วนะคะว่าความผูกพันยังไงแล้วทีนี้การดูแล เขาเรียกร้องทั้งสองคนนั่นแหละทุกคนนะเพราะฉะนั้นยายจ๋าบอกเลยว่าดูแลดูและชมเกี่ยวกับเด็กๆนะไม่ว่าบ้านไหนพินิจพิจารณาอย่าไปเรียกเป็นดราม่าให้ดูอย่างเข้าใจความสดใส ความน่ารักของเขาพินิจพิจารณากับคำพูดแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะทุกคน ตอนอยู่กับแม่กับป้ายายจ๋าก็ดูสำหรับมุมเด็กๆเพราะเขาก็มีความสุข ในณขณะอยู่กับพ่อกับแม่นะคะก็แตกต่างกันไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่กับแม่แม่ก็เติมความสุขให้อยู่กับพ่อพ่อก็เติมความสุขให้แต่ใจของเด็กอะเรียกร้องอยากได้ทั้งสองอยู่แล้วแต่มันเป็นไปไม่ได้มันก็ไม่ได้ขาดอะไรเพียงแค่ช่วงที่จะแยกกันก็เจ็บนิดนึงแต่พอพูดคุยเข้าใจเขาก็จะเติบโตขึ้นเขาก็จะรอวันว่านับวันว่าแม่พ่อว่างนะพ่อไม่ได้ทำงานแล้วได้มาหานะแม่ว่างนะแม่ไม่ได้ทำงานแม่ก็มามีความสุขด้วยอันนี้พูดจากใจ นะ เพราะว่าด้วยภาระ อาชีพ ของเขาเป็นกันมาตั้งแต่เริ่มต้น นะคะอย่าบอกว่าใครใส่ใจมากกว่าใครอยู่กับใครมากกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะเนาะในหัวใจไม่ใช่ว่ามีคอมเมนต์นึงบอกโอ้โหมาอยู่แค่เนี้ย4 วันเนี่ยนะโอ้โห อะไรเลยนะ เรียกเทรดเมนต์เต็มที่เลยนะ speed เต็มที่เลยนะ เขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ลูกเกิดแล้วคุณ นะคะ ยายจ๋าเนี่ยไม่ได้ จับประเด็นนี้มาเพื่อที่จะนั่นยายจ๋าจับประเด็นคอมเมนต์ที่ไม่ควรมีสำหรับกับเด็กๆไม่ว่าคุณจะไปชมที่ไหนการเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันเป็นเขาเรียกว่า แบบอย่างของแต่ละบ้านแตกต่างกันไปเท่านั้นเองนะทุกคน แม่นบัว นะ อย่ามองเป็นประเด็นพวกเรามองเป็นความสุข สำหรับเด็กๆนะกับป้ายายจ๋าก็ไปดูยายจ๋ามีความสุขในรอยยิ้มขอบคุณป้าป้าด้วยซ้ำเพราะว่าป้าป้าเป็นคนดูแลมากกว่าแม่ต้องทำงานอย่าลืมนะไม่ได้ตี พ่อก็ทำงาน นะฮะ เคลียร์นะ ไปมีความสุขวันเกิดน้องยูริดีกว่านะคะพี่น้องค่ะโอ้ยกลับบ้าน ไหว้ตรุษจีนวันแห่งครอบครัว และก็วิจัย นะผู้ใหญ่บ้านเนาะพินิจพิจารณาพูดถึงถามว่ามูลมังสังขยาเพลินมีบอนะมาจากญาติแล้วก็แบ่งๆมาชีวิตวัยเด็กเขาก็ไม่ได้ว่าเลี้ยงลูกให้ลำบากนะคะเขาก็มีตามสถานะเนาะไอเนี่ยที่เขามาโต้ตอบนะเขาโต้ตอบคอมเมนต์ที่เรียกร้องกันมากมายว่ามีเพราะใครเพราะใครนะคะอันนี้คอมเมนต์บรรดา FC ทั้งหลายนะคะ เนาะ คนเราเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ยายจ๋าพูดกับคนใกล้ตัว ยายจ๋าเป็นคนไม่มีอะไรนะคะถ้าเปรียบเทียบเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเขาไม่ได้เป็นนับของพ่อของแม่เขาตั้งต้นของเขาเองด้วยโลกออนไลน์มีรายได้ในตรงนี้จนสร้างบ้านให้พ่อได้ด้วยเงินของเขาขายของนู่นนี่นั่นจนสร้างบ้าน ได้ซื้อที่ซื้อทางฝ่ายนี้ได้ก็ด้วยเงินแรงการขายของและก็โลกออนไลน์ของเขานะคะคนที่ไม่มีอะไรแล้วสับสร้าง ตัวได้เร็วมันเป็นความภูมิใจเพราะเราดูในณขณะปัจจุบันนะว่าความสามารถและการพัฒนาเขาเนี่ยมันก้าวกระโดดขนาดไหนนะคะแตกต่าง ฟังนะ อันเนี้ย เล่าให้ฟังเปรียบเทียบนะครอบครัวญาติยายจ๋านี่แหละ อีกคนหนึ่งคู่กันเลยนะอายุเท่ากันอีกคนหนึ่งมีสมบัติของพ่อแม่มีทุ่งนาทุ่งนามีทุกอย่าง พอมีผัว พอมีผัวนะคะมีครอบครัวตัวเอง ขายกินเพราะว่าเนาะปัญหาสามีก็บ้านเรานะคะ นะก็ช่วยเนาะเมียก็ขายกินจนหมดไม่เหลืออะไรแตกต่างกับยายจ๋าที่ไม่มีอะไรพอได้ผัวฝรั่งแล้วเอาไปสับซ่านจนมีนะคะนี่แหละคือข้อสำคัญ คนเรามีหรือไม่มีนะคะเราดูณขณะปัจจุบันและการกระทำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เช่นกันนะคะเขามีสติเขาตั้งสติเขาต่อยอด นะคะหาเงินมาสร้างเสริมบารมีนะคะสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ได้แล้วก็เลี้ยงดูย่าทวดได้นู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ดูแลลูกโตเกียวได้อย่างเงี้ยลูก เนาะ นี่คือหัวใจที่พวกเรารักเขาในณขณะนี้ ภายในจะ11 เดือนนะเดือนกุมภา ประมาณวันที่23นะคะ23 กุมภาเต็ม1 ปี ย้อนไปได้เลยวิดีโอแรกของยายจ๋า7 วันอันตรายเที่ยวญี่ปุ่น ย้อนไปเลยนะคะแล้วเขาสร้างอะไรได้บ้าง มากมาย นะรถสปอร์ต8 คันตีไป26 ล้านตีไปเท่าไหร่ ต่อคัน ว้ายฟังแล้วก็ขนลุกขนพอง ยกมือขึ้นหัวทีใดว้ายพ่อเอ้ยนะคะอย่าล้อเล่นกับคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดแล้วทำ นะคะ หัวใจผู้ให้ให้คนอื่นก่อนเสมอแล้วก็ยิ่งให้ยิ่งได้พลังให้นั้นตีกลับมาหาเจ้าของคูณ10ในปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นะทุกคนแม่นบัว เฮ้ยวันละก็ไป กินกาแฟก่อน <laughs>